สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแฉอดีตสามีผู้จัดการดาราดังซุ่มกินไฮโซอ้างหมดตัวเหตุเมียดาราฮุบสมบัติพ่อแม่นามสกุลดังยังนิ่งเมาสนั่นอีกสงสารอดีตเมียน้อยของอดีตสามีผู้จัดการดาราดังตกที่นั่งเดียวกันอดีตสามีผู้จัดซุ่มกินไฮโซมีลูกอ้างหมดตัวเมียดาราฮุบสมบัติพ่อแม่นามสกุลดังยังนิ่งน่าเห็นใจอดีตเมียน้อยของอดีตสามีผู้จัดและดาราดังที่ต้องมานั่งรับกรรมโดนฟ้องชดใช้ค่าเสียหายและตกที่นั่งเดียวกับผู้จัดเพราะอดีตสามีผู้จัดก็ยังไม่เลิกนิสัยเดิมล่าสุดชนีนางใหม่อีกนางที่ควงท่องราตรีดีกรีไฮโซมีลูกแล้วประมาณแอบสามีไปกินกันแซ่บๆแต่อย่างไรก็ตามในส่วนของความรับผิดชอบที่ก่อไว้รีบเคลียร์ซะในส่วนเมียน้อยที่ขึ้นแท่นหลวงก็ควรมาช่วยไม่ใช่ปล่อยให้รับกรรมเคลียร์กันเองและส่วนอดีตหลวงตามข้อตกลงกระดาษแผ่นหนึ่งที่แลกกับใบหย่าก็ยังไม่เคลียร์แถมสร้างหนี้ปัดภาระให้ชีต้องมารับแทนแถมยังไปพูดหลอกบรรดาชนีว่าหมดตัวเพราะอดีตเมียดาราดังฮุบสมบัติหมดแปลกทำไมบรรดาชนียังเชื่อว่าฮีมีตังและที่แปลกกว่าคือพ่อแม่ไม่จัดการอะไรบ้างทั้งที่ก็เป็นคนที่ออกสังคมนามสกุลดังเรื่องแบบนี้พูดไปจนทั่วไม่อายใครก็อายลูกเวลาโดนลูกถามบ้างขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ